หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ ไปติดตามการแก้ไขปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ สร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ ปัจจุบันปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์บุกรุกบ้านเรือนและไร่สวนมีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ โดยสาเหตุที่ช้างป่าออกนอกพื้นที่ป่าเกิดจากหลายปัจจัยด้วยกันเช่น สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การขยายตัวของชุมชนเมืองทำให้แหล่งน้ำและอาหารของสัตว์ป่าลดน้อยลง การเพิ่มจำนวนของช้างป่าที่มากขึ้น และพฤติกรรมตามธรรมชาติ เมื่อช้างเด็กตัวผู้โตเต็มวัยจะถูกขับออกจากโขลงเพื่อไปหาอาหารตามลำพัง บางครั้งกลับเข้าป่าไม่ได้หลุดมายังพื้นที่สวน หรือพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้าน จึงเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายทั้งทางชีวิตและทรัพย์สินแก่ประชาชนนำมาสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่ป่าอย่างยั่งยืนค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาหารการกินครับจิตใจแล้วครับ
งานกับกิน
ซึ่งเขาก็ไม่กลับบ้านแล้วครับไม่ว่าจะทำยังไงเขาไม่กลับแล้วเมื่อเราทุ่มกลับไปเข้าไปแล้วเขาจะออกคืนกลับมาแล้วครับที่ว่าป่าเข้าไปลึกพอสมควรแต่เขาก็กลับออกมา
ออกมา บางคนเนี่ยกลางคืนก็จะต้องไปกรีดยางทีนี้พอรู้ว่าไข่นุ้ยเนี่ยอยู่ในละแวกนี้เนี่ยก็ชาวบ้านไม่กล้าไปกรีดยางเราก็จะเห็นว่าในบางพื้นที่ในบางสวนเนี่ยเขาเอาวงเขาเนี่ยไปโน้มกิ่งทุเรียนพอมีลูกทุเรียนเนี่ยเขาก็ใช้เท้าเนี่ยเหยียบจนลูกทุเรียนเนี่ยเละแบะออกมาไอ้ประเภทถังน้ำเขาก็ใช้งานของเขาครับจิ้มจนเป็นรูแล้วชาวบ้านก็ไม่สามารถใช้การได้
การนำเที่ยวครับ เสียหายเยอะมาก
เยอะมากเยอะมากครับยิ่งโดยเฉพาะหมู่บ้านนี้ครับก็ถือเป็นหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบมากสุดเพราะช้างเขาก็จะตระเวนอยู่ละแวกนี้นานกว่าเพื่อน
คือปฐมบทเลยก็คือเรื่องของสภาพบ้าน สภาพถิ่นอาศัยเดิมของช้างป่าที่อยู่ในป่าเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นการหาพื้นที่ในการดำรงชีวิตการอยู่รอดใหม่ก็คือนอกพื้นที่ป่าเขาก็เรียนรู้แสวงหาก็ออกเตลิดมาขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันการออกนอกพื้นที่หรือการที่ช้างมาอยู่กับประชาชนอยู่กับชาวบ้านในพื้นที่ชาวบ้านเลยเนี่ยก็จะเกิดการทำร้ายช้างทำร้ายคนคนบาดเจ็บคนเสียชีวิตคนทำร้ายช้างช้างเจ็บช้างเสียชีวิตก็จะเป็นคอนฟ lict ที่มันรุนแรงขึ้นมาซึ่งถือว่าตรงนี้เองเนี่ยเป็นปัญหาที่รุนแรงสุดละเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาจะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะครับในเรื่องของการสร้างความปลอดภัยและความเชื่อมั่นให้กับประชาชนรวมถึงการปกป้องคุ้มครองช้างที่ออกมานอกพื้นที่ด้วยนะครับรวมถึงการดำเนินการในการหาวิธีการใดๆก็ตามในเรื่องของการผลักดันการเฝ้าระวังการป้องกันรวมถึงการเคลื่อนย้ายพาช้างที่ออกนอกพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยกลับไปสู่ป่าดังเดิมให้ได้
ผลกระทบต่อประชาชนหนึ่งก็ ส่วนมากจะเป็นพืชผลอาสินนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทางการเกษตรแต่คือทางใต้เนี่ยมันเป็นสวนทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีค่านะครับแล้วก็ต้นหนึ่งมันก็มีการเสียหายตั้งหลายหมื่นก็ทางสำนักงานนะครับอย่าใช้สนธิกำลังจากหลายๆหน่วยงานเหมือนกับกรณีของพายเจ้าฮานะครับหรือพายไข่นี้นะครับขั้นตอนครั้งแรกก็ติด GPS ติดตามตัวก่อนเพื่อให้เจ้าที่ได้รู้ว่าขณะนี้เวลานี้ช้างมันอยู่จุดไหนจุดไหนขั้นตอนในการจับมาเนี่ยผมก็ได้ปรึกษากันหลายๆฝ่ายนะครับได้แนะนำวิธีหนึ่งว่าเราเอาช้างบ้านไปควบคุมจะได้ไหมก็เลยตัดสินใจเอาช้างบ้านควบคุมมาพอควบคุมมาเสร็จปั๊บมากักขังไว้ในพื้นที่ดังกล่าวเราให้สัตวแพทย์ได้ตรวจสุขภาพช้างได้ตรวจเลือดอะไรช้างอะไรหมดก็อยู่แล้วก็รอจนกว่าคอกช้างที่พังงาจะเสร็จก็ใช้เวลามัน7 เดือนถึง8 เดือนขั้นตอนในการเคลื่อนย้ายนะครับเราปรึกษากันแล้วว่า จะไม่ใช้ยานะครับก็สามารถ เอาช้างบ้านควบคุมขึ้นรถทั้งสองตัวเลย ช้างป่าตัวนึงเลยช้างบ้านขึ้นไปอยู่เป็นเพื่อนก็ตัดสินใจว่าใช้เวลากลางคืนเพราะหนึ่งอากาศมันไม่ร้อนมีผลดีต่อช้างอะไรเยอะก็ตรงนี้นะครับจองเคสตัวนี้ไปใช้ในภาคอีสานภาคอื่นๆที่มีช้างในลักษณะอย่างนี้ต่อไปได้ครับถ้า เหตุการณ์เคสอย่างนี้ที่อย่างอื่น ให้พันออสไปให้ไปช่วยอีกที่หนึ่ง ครับครับผม
คงจะร่วมกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านผลักดันให้เขาเข้าป่าเป็นอันดับแรกก่อนครับถ้าไม่เป็นผลครั้งต่อไปก็ค่อยๆคุยกันกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐจะหาวิธีกันเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานถ้าถึงเวลาที่จำเป็นแบบนั้นจะเอาช้างบ้านช่วย
อืม อืม เออเออเออ อ่า
เป็นรปภ.ช่วยในการเคลื่อนย้ายช้างหรือผลักดันช้างเข้าป่า
อ่า
จะช่วยชาวบ้านได้อีกวิธีหนึ่งโดยไม่ใช้ความรุนแรงต่อช้างป่าไม่ให้เกิดความเสียหายทั้งสองฝ่าย
อืม อ่า เพราะว่าเป้าหมายของเจ้าหน้าที่เป้าหมายของพวกเรานี้ก็คือทำอย่างไรให้ช้างยังมีชีวิตอยู่ในขณะเดียวกันเนี่ยชาวบ้านเขาก็ต้องประกอบอาชีพในวิถีปกติของเขาได้เพราะว่าที่นี่เนี่ยด้วยภูมิประเทศที่เราเป็นอยู่ผมเชื่อว่าวันข้างหน้านี้เราจะมีปัญหาเรื่องช้างเชือกอื่นตัวอื่นลงมารบกวนกับพวกเราแน่นอนก็ยินดีที่จะต้องช่วยกันแล้วล่ะนะครับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านไม่ว่าหน่วยงานราชการหรือว่าภาคีที่จะเข้ามาสนับสนุนก็ร่วมไม้ร่วมมือให้ความร่วมมือกันอย่างดียิ่งนะครับ
ณเวลานี้เองในกรณีของปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดขึ้นจากสัตว์ป่านะฮะ มันก็จะมีการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นให้ท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าซึ่งท้องถิ่นเองสามารถดำเนินการในการแก้ไขปัญหาหรือจัดสรรงบประมาณในการแก้ไขปัญหาในท้องถิ่นของตนเองได้โดยทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็จะเป็นชุดพี่เลี้ยงสนับสนุนตลอดไปในเรื่องของเทคนิควิทยาการการดำเนินการทางการแพทย์เข้ามาร่วมกับทางท้องถิ่นซึ่งตรงนี้ถือว่า เป็นการคลายล็อก ในการดำเนินการที่สำคัญมาก นะครับสำหรับกรณีที่สัตว์ป่าออกนอกพื้นที่ ส่วนพื้นที่ไหนที่มีปัญหาวิกฤตที่ช้างออกมาแล้วมีพฤติกรรมที่ดุร้าย ก็จะมีมาตรการที่ชัดเจนในการเคลื่อนย้ายช้างเหล่านี้เนี่ยไปไว้ในสถานที่ปรับพฤติกรรม เข้าไปรักษาสุขภาพ รวมถึงการวางแผนในอนาคตว่าจะดำเนินการในรูปแบบใดกับช้างเหล่านี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ความปลอดภัยกับงานอนุรักษ์ การดำเนินการในระยะยาวเป้าหมายในเรื่องเหล่านี้กรณีของช้างออกนอกพื้นที่ก็คือ การทำบ้านให้น่าอยู่ การกลับไปฟื้นฟูแหล่งน้ำแหล่งอาหารแหล่งทุ่งหญ้านะครับเมื่อไหร่ที่บ้านเขาน่าอยู่ โอกาสที่ช้างป่า เวลาเราผลักดันกลับไปแล้วไปเจอช้างอยู่เนี่ยเจอช้างไปเจอแหล่งอาหารเนี่ยที่สมบูรณ์เขาก็จะไม่ออกมาหรอกครับ เพราะฉะนั้นคือแผนระยะยาว
พักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย